สวัสดีครับ ผมซันจากช่อง SONNYNUNNOON นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เซิร์ฟเวอร์ Global เปิด Open Beta วันแรกนะครับ ก็วันแรกไม่มีอะไรมากนะครับ เดิน quest ทำกิจกรรมนั่นนี่นู่นเก็บเลเวลนะครับ ทุกอย่างจะตันอยู่ที่เลเวล 38 นะครับผม ในวันแรกนี้ แล้วหลังจากนี้เราจะทำอะไรกัน หลายๆคนอาจจะทราบแล้ว หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดสั้นๆละกันนะครับ เกี่ยวกับระบบ Monster Research หรือคนไทยเราจะเรียกกันว่าเก็บสมุด Monster นะครับผม โดยที่ อาจจะมี หลายๆท่านอาจจะรู้แล้วว่ามันเก็บยังไงอะไรยังไงนะครับ โดยที่มันจะอยู่ในส่วนของไกด์นะครับ แล้วก็ Monster Glossary นะครับ เป็นบันทึกการสำรวจนะ ถ้าใครใช้ภาษาไทย ก็เป็นการเก็บเลเวล ของ Monster นะครับ ตามนี้นะครับ เมื่อเก็บถึงเวล1ก็จะได้ ปลดล็อกในส่วนของเนี่ย จากเดิมมันเป็นเทาๆ ก็เป็นปลดล็อกเป็นสีนะครับ ต่อมาเป็น เมื่อปลดล็อกเลเวล2ครับ จะมีโอกาส drop เป็น ในส่วนของตัวนี้นะครับ ส่วนของตัวนี้ที่เป็นแบบ ธาตุลูกแก้วธาตุต่างๆนะครับ monster บางตัว drop ในส่วนของ ตุ๊กตานะครับ เดี๋ยวนะ เอาให้ดู นี่อย่างเป็น Archer Skeleton ก็จะมีโอกาส drop Archer Skeleton Door ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีมาก ในช่วงแรกก็วันแรกๆนะครับ ก็เก็บกับมอนที่มันง่ายๆนะครับ นะ พวกธาตุดินแถวบนเนี่ย ธาตุไฟแถวบนเนี่ย เก็บ ง่ายหน่อยนะครับ นี่ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ เก็บไปเพื่ออะไร เพื่อได้ในส่วนของค่า status ที่มันถาวรนะครับ มีถึงเลเวล50 เลยนะครับผม ซึ่งก็จะ พอสมควรนะ ได้เยอะพอสมควรนะครับ เป็นการเพิ่มความเก่งของตัวละคร แล้วก็ จะมีในส่วนของหมวกคอลเลกชันที่มันจะหาได้จากตรงนี้เนาะ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ ตรงนี้ผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับ เราจะไปในส่วนของ วิธีการนะครับ ว่าจะทำยังไง การเก็บเลเวลนะครับ เก็บเองได้ด้วยตัวเองได้สบายมาก แต่ถ้าจะให้ไวทำยังไงนะครับ ให้ไวก็ เก็บปาร์ตี้ครับผม วิธีง่ายๆนะครับ กดสร้างทีม ก็จะ เป็นปาร์ตี้แหละ ต่อมานะครับ ให้เราไปที่ช่องนี้นะครับ แล้ว กดติ๊กตรงนี้ครับ ตอบรับคำขออัตโนมัตินะครับ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็น Auto Apply นะครับผม ก็ติ๊กตรงนี้เพื่อที่จะว่า คน นะครับ มาเห็นแบบจะมาเก็บเลเวลสมุดเหมือนกับเราเนี่ย แล้วกดที่คลิกดูที่ตัวเรา ก็จะขึ้นว่าปาร์ตี้นะครับ เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผม เดินมาให้ดูนะครับ กดดูนะครับ เห็นไหม ปาร์ตี้เขามี1คน ถ้าคนรู้คนเป็นนะครับ ก็จะ ลองกดเข้าไปดูเนี่ย ถ้าคนที่เขาทำอย่างที่ผมบอกในตอนแรกก็เราก็จะสามารถจะ เข้าได้เลยนะครับ แล้วก็จะ เนี่ยเก็บเลเวลสมุดได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า 2 แรงแข่งขัน 3 คนช่วยกัน 4 คน ยอดเยี่ยมนะครับ ยิ่งเต็มตี้ยิ่ง perfect นะครับ ยิ่งไวมากก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเก็บเลเวลสมุดนะครับ ไป ลองทำกันนะ หลายๆคนอาจจะทราบแล้วหรือไม่ทราบในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมประเด็นสำคัญสร้างปาร์ตี้ นะครับ สร้างปาร์ตี้อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าคนอื่นมาเห็นมาคลิกดูที่ตัวเราแล้ว กดขอเข้าตี้จะได้มีคนมาช่วยตีกันนะครับผมนะ วันนี้คลิปนี้สั้นๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ แนะนำในส่วนระบบของตรงนี้นะ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง SONNYNUNNOON ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube และแฟนเพจ Facebook เลยนะครับผม วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะ ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวจะมีอะไรก็คงปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม